เปลี่ยนอีเมลหลักใน Facebook เปลี่ยนบนมือถือได้เลย ตามหนึ่งเข้าไปดูเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปโหลดแอป Gmail จาก Play Store มาติดตั้งก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ Gmail นะครับ เมื่อโหลดมาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดแอป Gmail เข้าไป ใครมีแอป Gmail ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ให้กดเพิ่มบัญชีได้เลยครับ สัญลักษณ์โลโก้มุมขวานะครับ จะมีว่างๆอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไป อย่างกรณีแบบนี้ของหนึ่งมีใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Gmail ใหม่ที่หนึ่งจะเอาไปเปลี่ยนใน Facebook ใหม่เนี่ย ยังไม่มีให้กดเพิ่มบัญชี แล้วก็กด Google ถ้าเรามีรหัสล็อกหน้าจอมือถือเราอยู่ให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอเราไปก่อน บางเครื่องก็จะไม่ถามนะครับ บางเครื่องถาม กดถัดไป ขั้นตอนนี้ใส่ Gmail ใหม่ของเราลงไปครับ ถ้าใครยังไม่มี Gmail ใหม่ หนึ่งมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับ กดไปที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้หรือไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ วิธีการสมัคร Gmail ในมือถือของเรานะครับ เมื่อใส่เมลของเราอันใหม่ลงไปแล้วนะครับ กดถัดไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านเมลใหม่ตัวนี้ของเราครับ กดถัดไป โอเคใช่เลย ฉันยอมรับ กดยอมรับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เขาจะเด้งมาที่แอป Gmail ของเรา ให้เราไปกดที่มุมขวาครับ เพื่อเลือกเมลใหม่ของเราครับ พอเราเลือกเมลใหม่ของเราเสร็จแล้วนะครับ สัญลักษณ์โลโก้เมลเราก็จะอยู่มุมขวาแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ เรากดออกมาได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราไปเปิดที่ Facebook กดไปที่ขีดขีด เลื่อนขึ้นไป ไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ไปตั้งค่า ไปข้อมูลส่วนตัว ไปอีเมล ในตรงนี้นะครับ ถ้าของใครยังไม่มีอีเมลก็เพิ่มบัญชีอีเมลได้ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ไปอีเมล กดเพิ่มอีเมล ใส่เมลเราลงไป ใส่เมลเสร็จแล้วให้มาใส่รหัสผ่าน Facebook หลังจากใส่เมลและใส่รหัสผ่าน Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดเพิ่มอีเมล เมื่อเข้ามาในหน้านี้เขาจะให้เราทำการยืนยันอีเมลของเรา ซึ่ง Facebook ได้ส่งรหัสยืนยันไปที่เมลใหม่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นให้เรากดออกไป แล้วไปเปิดที่แอป Gmail ของเรา Facebook ส่งอีเมลมาให้เรา กด Facebook เลื่อนขึ้นไป ดูรหัสยืนยัน รหัสตัวนี้แต่ละครั้งจะได้มาไม่เหมือนกัน ให้เราจำตัวนี้ไปกดออก กลับไปที่ Facebook มาเลือกตรงนี้ครับ ยืนยันอีเมล ใส่รหัสยืนยัน ใส่รหัสยืนยันเสร็จแล้วกดยืนยัน พอหลังจากนี้แล้ว อีเมลของเราก็เข้ามาอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อีเมลใหม่ของเรายังไม่ได้เป็นอีเมลหลักนะครับ ดังนั้นเราจะไปเปลี่ยนให้อีเมลใหม่ของเราเป็นอีเมลหลัก ทำดังต่อไปนี้ กดออกไป ไปเปิดที่ Google Chrome พิมพ์ในช่องค้นหาของ Google Facebook หรือถ้าเกิดว่ามีแอป Facebook อยู่ตรงนี้ให้เราเห็นอยู่แล้ว เราก็กด Facebook ตรงนี้ได้เลย ถ้าใครไม่มีให้กดตามนี้ facebook dot com ตามนี้เลย เขาจะเด้งมาที่หน้านี้ ให้เราลบเมลเก่าของเราออกไป แล้วกรอกใส่เมลใหม่เราลงไป ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านตัวนี้ยังเป็นรหัสผ่าน Facebook ตัวเก่าของเราอยู่นะครับ เมื่อใส่เมลใหม่ของเราลงไปและรหัสผ่าน Facebook ตัวเก่าของเราลงไปเรียบร้อยแล้ว กดเข้าสู่ระบบ กดตกลง หลังจากนั้นให้ไปกดจุดสามจุดมุมขวาบน แล้วมาเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป หลังจากนั้นให้ไปกดด้านบนครับ แล้วให้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ตามนี้นะครับ กดไป ก็จะเข้า Facebook แบบบนหน้าจอคอมของเรานะครับ ให้เราไปกดมุมขวาบนครับ ที่เป็นลูกศร ขยายหน้าจอหน่อยก็ได้ครับ ขยายหน้าจอนะครับ แล้วไปกดมุมขวาบนสุดที่เป็นลูกศรชี้ลงมานะครับ ดำๆตัวนี้ แล้วมาเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปการตั้งค่า ไปที่ข้อมูลการติดต่ออีเมลหลัก มากดเลือกอีเมลของเรา จะมีคำว่ากำหนดให้เป็นตัวเลือกหลัก หลังจากนั้นให้เรากดออกไปครับ แล้วทีนี้เรากลับเข้าไปดูที่แอป Facebook ของเรา จะเห็นว่าในหน้าการตั้งค่าของแอป Facebook ของเราอีเมลใหม่ของเราขึ้นเป็นอีเมลหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้แล้ว ตัวอีเมลหลักเก่าของเราที่เป็นอีเมลสำรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถลบออกได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบออก เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนอีเมลหลักบน Facebook ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ